สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผม fiwblackheart นะครับ วันนี้นะครับ
เกม
ตอนนี้ <laughs> อยู่ไหนอะ ได้ยินปะ
ได้ยินถึงเนี่ย
ไม่รู้
ได้ยินปะได้ยินปะ
เมาโคตรเร็ว
เชี่ย เนี่ยเปิดไฟตรงไหนวะ
มาเร็วเมาเร็วเมาเร็ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม
เปิดไฟตรงไหนเปิดไฟยังไง
อยู่ผม fiwblackheart ครับผม
เฮ้ยมันเปิดไฟยังไงเปิดไฟยังไง
F กด F กด F
อ๋อเจอละ
กดอะไร
ตัว F ตัว F ตัว F
กด F กด F ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม
เฮ้ยเฮ้ยมันมีแถบลำโพงบอก
เราเราอยู่ในเกม In Silence นะครับ
ไอ้อ้วนเดินเบา
ผีมันตาบอดใช่ไหม เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
หน้ากูเลยมันให้กูวิ่งมันให้กูวิ่งมันให้กูวิ่ง
ฮัลโหล
เร็วเร็ว
มานี่มานี่มานี่ พี่โซอ่ะ
วิ่งไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
อยู่ไหนฟิวอยู่ไหน
เฮ้ยเอาอยู่นี่อ่ะพี่มาพี่ พี่มาที่พี่ไหน พี่ไหนผมเปิดไฟอยู่อ่ะ
อยู่ข้างหลังแค่อยู่ข้างหลัง
พี่เปิดไฟอยู่เหรอ
ใช่ใช่
พี่กด C นั่งพี่
อยู่ไหนฟิวอ๋อเจอแล้ว
เอ๊ะ
กูโดนลากไปกูโดนลากไป เกลียดเต่านี่น่ากลัวชิบหายเลย
เยี่ยม
ไม่เล่นเลยอะไรยังไม่เล่นเลย
เมื่อกี้อ่ะมันมันเหมือนให้ช็อตด้วยกดอะไรช็อตอ่ะ
ตัวบีตัวบีกดตัวบีกดตัวบี
ตัว บี
ใช่ใช่ ใครโทรมาจากกดตัวบีนะ
แต่เหมือนเราเก็บหินได้นะหาหินเก็บหน่อยแต่ไม่รู้ว่าหินอยู่ไหน
เฮ้ยตอนโดนจับคนน่ากลัวเลย
เอาเอาเป็นว่าทุกคนในช่องนะครับตอนนี้เราอยู่ครับเอ่อคุณ Yuji Zo นะครับผมแล้วก็คุณปั๊บเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าเจ้าเก่าครับ เราอาจจะพูดไม่ดังมากนะครับเพราะว่า
เปิดมากูโดนคนแรก เปิดมาโดนคนแรกเลย
ตอนนี้
ฟิวฟิวยังโดนอะไรเลยขวดปะ ใครเดินมาเมื่อกี้
ไปไหนอะ
มันให้ทำอะไรเกมเนี้ยให้ทำอะไร
เราน่าจะเดินได้นะ
เกมเกมนี้ไม่ให้ทำอะไร
นี่บ้านบ้าน
มันให้ทำอะไรเกมเนี้ย
ต้องไป ทำพลังงานมั้ง
บ้านบ้านบ้าน
ไม่รู้
อย่านะอย่านะ มองเศษนะ
เอาเอาละตอนนี้เหมือนเราอยู่ในบ้านนะครับทุกคน เราอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนะครับเราสามารถเปิดกล่องเปิดอะไรได้ด้วยนะ อ้าวไม่ได้ มั่ว
มันไม่ใช่กล่องเนี่ย มันไม่ใช่กล่อง
มันอยู่นั่น อยู่ไหนอะ แล้วทำไมไมค์กูขึ้นแดงอะ ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ป่วยเอ้ยเป็นเฮียมึงมานี่ดิมึงไงสัตว์กูไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้เฮียมานี่ดิมึงไงไอ้เฮียมามา
มาไอ้เหี้ย
เฮียกูไม่ทนแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ฟอมมันข้างแล้ว
มา นี่ มึงคุณกินกับมึงแล้วนะไอ้สัตว์มานี่ไอ้สัตว์มานี่มึง ไม่ผมมาเฮียกูนะสัตว์ไม่เอ้ยเมื่อไหร่หรอเสียงกูจะลดมานี่ วิ่งมานี่ไอ้เปรต
เอาตายแล้วเหรอ
ควายมานี่ดิมึงอ่ะเฮ้ยหันมาเฮ้ย
กูตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ป๊อป ไหนอะ อยู่ไหน พี่โซอยู่ไหนไอ้ป๊อปอยู่ไหน เฮีย แล้วทำไมต้องเป็นกูวะเฮีย กูอยู่คนสุดท้ายอีกแล้ว ไอ้เฮียตกใจไอ้สัส อันนี้มันใครเนี่ย ใครอะปั๊บเหรอ ปั๊บปั๊บช่วยกูด้วย ปั๊บ
อืม
อยู่ไหน
มันจะแบบมันมันจะแบบ
มีแบตเตอรี่นะเก็บไว้ อ๋อ เอาไงอะพี่โซตายแล้ว
กูเดาไม่มีผิดไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงไอ้ฟิวร้องไห้ตั้งนาน
มันไอ้นั่นอ่ะมันต้องไอ้นั่นเว้ย
สำหรับใครที่ชอบการเล่นเกมผีของพวกเราทั้งคู่ทั้งหมด นะครับผมก็ <laughs> ไม่จริง ก็สำหรับใครที่ชอบการเล่นเกมผีนะครับ ลองโหลดมาได้นะครับผม In Silence นะครับ
เป็นเกมผีที่เงียบที่สุด
ใครที่ชอบ ตอนนี้มันลดราคาอยู่นะครับที่ Steam มันลดบอกว่ามันไม่ได้ลดดิ
เป็นเกมผีที่เงียบที่สุด
ไม่ได้ลดแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับการเล่นเกมผีนะไว้คราวหน้าเราจะมาทีมที่ฟูลกว่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันในภายภาคหน้าครับสำหรับวันนี้เจอกันครับผมบาย
บ๊ายบาย
คุณไม่เล่นอะไร